สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนครับผม ต้ออีสานพลัดถิ่นครับผม มื้อนี้ บ่ได้ไปหาหนูแล้วพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปดักหนูบ่ได้ไปหาปลาเนาะครับเนาะมื้อนี้ อยู่บ้าน มี แนวมาให้พี่น้องมาเต้นเงียบๆลูกพี่น้อง ขอบคุณทุกซับทุกไลค์ทุกการติดตามเลยพี่น้องเด้อ ทุกซับทุกกำลังใจที่มีให้นะครับเนาะต้ออีสานพลัดถิ่นครับ เลยเฮ็ดให้มี มื้อนี้ครับผม ได้จดหมายแล้วครับความจริงเราผมได้มาด้นแล้วพี่น้อง ไอ้ จดหมายจากทาง Google AdSense นะครับแต่ว่า ผมยังบ่มีเวลากรอกนะครับเนาะ เอาง่ายๆคือกรอกบ่เป็นพี่น้อง <laughs> ผมก็ศึกษาวิธีการกรอกทั้งหลายๆช่องทางทั้ง สอบถามผู้ที่เพิ่นเฮ็ดมาแน่ก็ให้คำปรึกษามาโดยเฉพาะที่ ที่ผ่านมาก่อนนะครับช่องผู้สอน Channel นะครับให้คำปรึกษามา อย่างดีเยี่ยมเลยครับผม ทักไปถามเพิ่นเพิ่นก็ให้คำปรึกษามาขอบคุณหลายๆนะครับนะถ้า ทางพี่พานนะครับผมผู้สอน Channel ครับผมพี่พานมังกรนะครับเนาะ เนี่ยครับผมก็ยังบ่ได้กรอกเลยพี่น้องยังบ่ได้แกะซ้ำผม ผมได้มาตั้งแต่วันที่ วันที่อะไรวะวันที่สิบสี่ครับผม จดหมายนี่ ส่งมาถึงผมวันที่สิบสี่ธันวานะครับเนาะสิบสี่ธันวา ทาง YouTube แจ้งมาว่า ได้ส่งมาวันที่ห้าเนาะพี่น้องวันที่ห้าธันวา วันที่สิบสี่ธันวาถึงครับผมเก้ามื้อพี่น้องหลังจากทาง ทางไอ้ทาง YouTube แจ้งมาว่าได้ส่งมาแล้วเก้ามื้อครับถึงบ้านครับผม นี่ครับผม เป็นความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งนะครับเนาะพี่น้อง ย้อนมีพี่มีน้องทุกท่านเนาะครับซอยกันผลักซอยกันดันเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้มีมื้อนี้ครับผม เดี๋ยวผมกะ ว่า อย่างน้อยผมสิแกะเราลองกรอกเนาะพี่น้องแล้วผมก็ยังบ่ฮู้วิธีดอกผมก็สิใช้โทรศัพท์อีกเครื่องนึงเนาะเปิดมึงใน YouTube มึงไปกรอกไปพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้บ่ผมก็บ่เก่งเรื่อง ไอ ที เรื่อง ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษดอกพี่น้องอ่านบ่ออกครับผมจบแค่มสามเลยพี่น้อง <laughs> ฮู้แต่ I love you แค่นั้นแหละครับ <laughs> อ่าเดี๋ยว มื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่อง ประวัติของผมเนาะพี่น้องเนาะเป็นจั่งใด จั่งใดมาทำ YouTube เฮ็ด YouTube เพราะหยังหรือว่า เฮ็ดมาโดนหือจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ คือเดิมที ประวัติผมเนาะพี่น้องเนาะผมเป็นคนจังหวัด ศรีสะเกษพี่น้องเป็นลูกครึ่งครับบ่แม่นลูกครึ่งฝรั่งเลยลูกครึ่งกำแพงเพชรศรีสะเกษพี่น้อง พ่อเป็นคนกำแพงเพชรเนาะครับเนาะส่วนแม่เป็นคนศรีสะเกษ ผมนี่เกิดอยู่ศรีสะเกษครับผมเกิดแล้วก็ใหญ่เรียนอยู่ศรีสะเกษ แล้วก็ย้ายมาอยู่กำแพงเพชรนี่ครับ ประมาณสี่ปีครับผม สามสี่ ปีนี่แหละครับผม มาทำมาหากินอยู่นี่เนาะครับเนาะ คือนิสัยผมเป็นคนมักหากินพี่น้องคือว่า มันติดนิสัยมาแต่น้อยเนาะพี่น้องเนาะอยู่อีสานอยู่ศรีสะเกษบ้านเฮาครับผม หาหนูหานกหาปลาหาหยังครับผม มักหากินนะครับผม แล้วก็ นั่งเบิ่ง YouTube เนาะพี่น้องเนาะ นั่งเบิ่ง YouTube เบิ่งหยังเออมีคนทำมาหากินไม่ดักหนูใส่เบ็ดตึกแหหว่านแหหยังนะพี่น้องเนาะ เออมีคนเบิ่งมีคนแยงพี่น้อง ผมเป็นคนมักแนวนี้ดอกเป็นหยังคือสิเฮ็ดบ่ได้เนาะพี่น้องก็เริ่มมีความคิดมาแต่นั้นเนาะพี่น้องเนาะ คือว่าจะ อยากสิเฮ็ด YouTube เบิ่งก็บ่ได้หวังว่าสิผ่านกฎสิได้เงินได้หยังดอกพี่น้องเฮ็ดเพราะว่าใจรักเนาะพี่น้องเนาะ เลยเริ่ม เฮ็ดช่อง YouTube มาวันผมเปิดวันแรกเลยพี่น้องเด้อผมนี่ เริ่มจากศูนย์เลยครับผม เริ่มจากศูนย์เลยไอ้ YouTube นี่บ่ฮู้เรื่อง YouTube บ่ฮู้เรื่องไอ้หยังภาษาอังกฤษอ่านบ่ออก แอปเอิบหยังบ่ฮู้เลยพี่น้องแต่เปิดเบิ่ง YouTube เบิ่งวิธีการสร้างช่องวิธีการเฮ็ดหยังพี่น้อง ก็ใช้โทรศัพท์สองเครื่องอีกเครื่องนึงเปิดเบิ่งวิธีฟังเขาไปนำกดไปนำพี่น้องเนาะ ผมก็เริ่มเปิดวันที่ วันที่เท่าไหร่วะยี่สิบแปดเนาะ เปิดวันที่ยี่สิบแปดเดือนกรกฎาคม สิงหาคมตุลาพฤศจิกาธันวายี่สิบแปดกรกฎาคมครับผม เปิดสร้างช่องวันแรกเลยคือยี่สิบแปดกรกฎาคมนะครับสองห้าหกสี่เนาะพี่น้อง แล้วก็ อัพคลิปลงคลิปไปเรื่อยๆพี่น้อง จนฮอดวันที่ สามสิบ สามสิบพฤศจิกาครับผมวันที่สามสิบพฤศจิกา ซึ่งเป็นเวลาสี่เดือนนะพี่น้องสี่เดือนกับอีกสองมื้อครับผม สี่เดือนกับอีกสองมื้อ ทาง YouTube เพิ่นแจ้งมาว่า ผ่านกฎให้เปิดหยังก็ เปิดสร้างรายได้เปิดแอปเซ็นต์หยังเพิ่นผมก็บ่ฮู้นะพี่น้องเนาะระยะเวลาสี่เดือนกับอีกสองมื้อพี่น้องณตอนนั้นผมมีผู้ติดตามประมาณ หนึ่งพันสองร้อย คนครับผม มีผู้ติดตาม หนึ่งพันสองร้อย คนแล้วก็มียอด รับชมรวม เกือบ ห้าพัน ชั่วโมงพี่น้องซึ่งถือว่าผ่านกฎเรียบร้อยครับถือว่าไวนะพี่น้องเนาะสี่เดือนกับสองหมื่นผู้ติดตามประมาณ หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็ ยอดรับชม น่าจะประมาณ ห้าพัน ชั่วโมงครับผมณตอนนั้นนะครับเนาะ ก็ถือว่าฟลุกพี่น้อง บ่ได้ว่าหยังหรอกผมฟลุก ฟลุกไอ้ฟลุกคลิปหนึ่งพี่น้องคลิปดักปลาซิวเนาะพี่น้องอาจจะได้เมืองอยู่ครับผม ไอ้ดักปลาซิวมีสองคลิปครับผม คลิปหนึ่งคนเมือง เกือบห้าหมื่นพี่น้องสี่หมื่น สี่หมื่นห้านะสี่หมื่นห้าพันแล้วก็อีกคลิปหนึ่ง ยอดวิวแสนกว่าพี่น้องแสนหนึ่งพันเนาะครับเนาะเอ้ยแสนหนึ่งหมื่น ถือว่าฟลุกพี่น้องได้สองคลิปนี่พี่น้องซอยชีวิตครับผม เฮ็ดให้มี คนติดตามเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นแล้วก็ยอดรับชมชั่วโมงนะครับได้เยอะได้ย้อนสองคลิปนี้ครับผมเฮ็ดให้ผ่านกฎ หลังจากวันที่สามสิบนะพี่น้องไอ้วันที่สามสิบพฤศจิกา ผมทางเพิ่นแจ้งมามาปุ๊บผมก็ เปิดสร้างรายได้วันที่สามสิบนะพี่น้อง สามสิบแล้วก็ ไอ้หยัง Google AdSense หยังผมก็บ่เข้าใจพี่น้อง <laughs> ผมก็เฮ็ดตามเขาแหละครับวิธีเขาเฮ็ดเนาะภาษาอังกฤษก็อ่านบ่ออกดอกใช้โทรศัพท์แปลภาษาเอาครับผม ผมก็ยื่นเรื่องขอพินไปเนาะพี่น้องเนาะวัน วันที่เท่าไหร่วันที่สามสิบครับผม พอวันที่ห้าครับผมห้าธันวาหลังจากที่ผมผ่านกฎนะครับเนาะ ได้ จากมือวะ ห้ามือครับผม หลังจากผ่านกฎได้ห้ามือวันที่ห้าธันวาวันพ่อพอดีครับผม ทาง Google AdSense เพิ่นว่าแจ้งมาว่าได้ส่งจดหมายพินมา วันที่ห้าเพิ่นว่า วันที่ห้าธันวาแล้วครับผม เพิ่นว่าอาจจะล่าช้ารอรับได้ภายในสองถึงสี่อาทิตย์นี่นะพี่น้องเพิ่นก็เว้านี่เนาะผมก็จำบ่ค่อยได้ครับผม ผมก็ นั่งรอนอนรอตีลังการอพี่น้องใจจดใจจ่อมื้อใดสิมาจักเทื่อเนาะ จนฮอดวันที่สิบสี่ธันวาครับผม สิบสี่ธันวาสองห้าหกสี่ หลังจากทาง Google เนี่ยไอ้ทางอันนี้เพิ่นแจ้งมาว่าได้ส่งมาเนาะวันที่ห้าครับผม มื้อนั้นผมไปยิงปลาอยู่พี่น้อง ผมไปยิงปลานิลอยู่คลองครับผม ประมาณสัก บ่ายสองเนี่ยพี่น้องผมยิงปลาอยู่ไอ้สีภรรเมียโทรไปครับผม ทั้งสีภรรเมียโทรไปว่ามีจดหมายมาฮอดบ้านว่าซั่นจดหมายอิหยังบุมีแต่ภาษาอังกฤษว่าซั่น เอ้าอิหยังน้อผมว่าถามไปถามมาเพิ่นว่า จดหมายมันว่ามันมีข้อมูลสำคัญเพิ่นว่าง่ายผมก็ดีใจละมือ สั่นเบิดพี่น้องเอ้ยยิงปลาอยู่มื้อนั้นยิงปลาก็บ่ถูกพี่น้องเอ้ย ปลาขึ้นใกล้ๆหัวโปรตีนก็ยิงบ่ถูกดีใจหลายครับผม มือไม้สั่นเบิด <laughs> ฮู้ว่าจดหมายส่งฮอดบ้านแล้วพี่น้อง วันที่สิบสี่ธันวาเนาะครับพี่น้องเนาะรวมระยะเวลา จากผมสร้างช่องถึงจดหมายมาถึงบ้านผมกะ ห้าเดือนกับ เฮ้ยบ่แม่นห้าเดือนเนี่ยว่ะ สี่เดือนกับ สิบ สิบหกมื้อพี่น้อง สี่เดือนกับอีกสิบหกมื้อคือสี่เดือนครึ่งนะครับผม ตั้งแต่เปิดช่องมาจนได้รับจดหมายคือสี่เดือนครึ่งพอดีครับผม แล้วนับตั้งแต่มื้อนั้นนะครับพี่น้องสิบสี่ธันวาจนเท่าปัจจุบันนี่ครับผมสิ้นปีพอดีครับสามสิบเอ็ดธันวายังบ่ได้กรอกเลยครับ <laughs> กรอกบ่เป็นพี่น้อง จักสิเฮ็ดแนวใด ก็ขอคำปรึกษาไปทางหลายๆท่านเนาะโดยเฉพาะท่านที่ผมกล่าวไปนะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อช่องเพิ่นเนาะท่านผ่านมาก่อนนะครับไอ้ผู้สอน Channel ครับผม พอดีบ้านเพิ่นก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมนะครับเนาะ เพิ่นก็ให้คำปรึกษามาส่งรายละเอียดการกรอกการหยังมาให้ผมเนาะพี่น้อง แนะนำวิธีกรอกภาษีครับเพราะว่าผมกรอกภาษีวันผ่านอยู่พี่น้อง กรอกยามใดมันก็ว่าส่งเอกสารบ่ครบบ่ครบว่าซั่น พอสิอยากนั่งรถไฟไปฮอดพู้นแล้วสหรัฐนี่สิไปกรอกให้ฮอดหม้องพู้นพี่น้อง กรอกแนวใดมันจั่งผ่านว่าซั่น ให้กรอกก็ให้กรอกแต่ภาษาอังกฤษ คนน่ะบ่รู้เรื่องภาษาอังกฤษ คือบ่ให้กรอกเป็นภาษาเขมรแหน่จั่งสิกล้ากรอกให้เนาะพี่น้อง โอ้ยเนาะ เนาะค่อยๆเฮ็ดไปพี่น้อง จักแนวใดบุล่ะสิกรอกได้บ่ได้ผ่านบ่ผ่านก็ค่อยลุ้นกันพี่น้อง ถ้าบ่ผ่านก็ปล่อยให้มันหัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไปโลดเนาะพี่น้องเนาะภาษีเนาะตามมันดอกสามสิบบาทนึง <laughs> ที่เฮ็ดนี่มันยังพี่น้องผมบ่ได้หวังอันนี้คือกำไรชีวิตเด้ผมบอกเลยๆพี่น้อง YouTube รายได้จาก YouTube รายได้จากโฆษณานี่คือกำไรชีวิตครับผมหรือว่าโบนัสชีวิต ความตั้งใจของผมคือ ผมทำมาสร้างมาเพื่อเนี่ย ผมมักหาแนวนี้พี่น้องผมหาซุมื้อเลยพี่น้องผมมีงานประจำครับผมแต่ว่าผมคนมักหาเนาะ ว่างการว่างงานปึ๊บบางมื้อก็ไปใส่เบ็ดแหน่ใส่มองแหน่หว่านแหแหน่ดักหนูแหน่ยิงปลาแหน่ดักกุ้งแหน่ดักปลาซิวแหน่จั่งซี้พี่น้องหามิ่มหาผึ้งแหน่ครับผมคนมักหาเนาะพี่น้องเนาะ งานประจำผมก็ตั้งแต่ตีห้าหกโมงครับฮอดสามโมงเช้าหลังจากสามโมงเช้าผมก็ว่างงานเนาะพี่น้องฮอดสี่โมงแลง ระยะเวลาเนี่ยสามโมงเช้าสี่โมงแลงเนี่ยผมก็มีเวลาหานะครับผมพอสี่โมงแลงฮอดสองทุ่มผมก็มีงานอีกต่องานประจำต่อครับผมผมสิว่างช่วงกลางวันเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดได้หาให้พอได้หาครับผม มักม่วนพี่น้องมักม่วนมักหา อันนี้คือว่ากำไรชีวิตไปพี่น้องบ่ได้คิดหยังนะได้ห้าบาทสิบบาทได้บ่ได้ผมก็บ่ได้ซีเรียสเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าผมก็มีงานประจำอยู่แล้ว คือสิ่งที่ผมหานี่พี่น้องอย่างหนูจั่งซี้ผมหามาผมขาย ผมได้หลายกว่าค่าแรงผมหาอีกพี่น้องค่าแรงงานผมอีก <laughs> บางเที่ย โอ้ยหนูแต่ว่าหนูย่างโลสามร้อยมื้อหนึ่งได้สองโลก็หกร้อยแล้วพี่น้อง เนาะ บางหม้องก็บางบางช่วงก็สามร้อยห้าสิบสองโลก็เจ็ดร้อยพี่น้องหนูย่างเลยครับบ่แม่นหนูสดเนาะ ปลาซิวจั่งซี้ก็โลเจ็ดสิบกุ้งโลร้อยห้าสิบเด้อพี่น้องนี่คือรายได้รายได้อีกทางหนึ่งพี่น้อง รายได้จากงานประจำนะพี่น้อง รายได้ อีกอย่างผมก็ ขายของออนไลน์ขายของในในช่องนี่แหละพี่น้องเนาะกับพี่น้องสนับสนุนมาหลายเนาะ ทั้งลอบกบลอบปลาไหลทั้งกับดักหนูทั้งหัวเชื้อดักหนูเนาะพี่น้องเนาะ หลายอย่างอันนั้นก็คือว่า เป็นรายได้ไปอีกทางนะพี่น้องเนาะ ส่วนอันนี้ก็ ผู้ใดกรอกแล้วก็แนะนำมาบอกเลยเด้อพี่น้องกรอกแนวใดแนวนี่มืดตึ๊บคือกันครับผม <laughs> ไปนี่ก็ขอขอบขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้องสาย YouTube เหมือนกันครับผมที่ซอยกันผลักซอยกันดันนะครับเนาะที่ให้ผมในมีมื้อนี้ครับผม บ่มีพวกท่านทั้งหลายคงบ่มีต้ออีสานพลัดถิ่นในมื้อนี้ครับผม นี่ครับผม สวยๆอ่านบ่ออกพี่น้องมันอ่านว่าหยังผมก็บ่ฮู้คือกัน ผมอ่านออกอันเดียวพี่น้อง ตัดขอบด้านข้างออกก่อนนี่ ตัดขอบด้านข้างออกก่อน ผมอ่านออกอยู่สามตัวพี่น้องหนึ่งสองสามมันเขียนว่าตัดขอบด้านข้างออกก่อนอันนี้ไอ้หยังบู้พี่น้องผมกับบูฮูจัก นี่พี่น้องมึงเตี่ย ภาษาหยังปัดตีนไก่เลยพี่น้องเลย <laughs> ไปครับผมลาเลยนะครับผมสวัสดีครับ